ไป โอ้บ้านหลังใหญ่เนาะอันนี้คือจะทำร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเหรอ
ทำเฉยๆ
อ๋อทำเฉยๆ
ทำไว้ก่อน
ทำไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ทำไปก่อน
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะข้างบนน่าจะหลายห้อง
เห็นแม่ปะ แม่เราอยู่ไหน
ของหน้าเขาบอก โอ้โทรศัพท์สองเครื่องได้
เดี๋ยวดีท้ายคลิปกำลังดัง
กำลังดัง เขาเห็นหลายอยู่ทางยาซ้อเขาเห็นหลายขนาด
เห็นอยู่ป่ะ
โอ้ยเขาก็ค่อยขนาดเลย
<laughs>
ว่าแต่เขาไทยขนาด
ก็ถามนะครับ เป็นอย่างเขาขึ้นร่อนทราย
มันจังละเอียด
แล้วกะร่อนทรายแล้วได้ทรายละเอียดแล้วเอาไปเอ็นอย่างครับ
ใส่อันไปสาบ
เอาไปฉาบอย่างเดียวเลย อ๋อ นอกจากฉาบแล้วทำอะไรได้บ้างครับ
จับเชื่อม
ฉาบ
สาบ ก็ได้อยู่
ก็ได้ นะครับ แต่ก่อนนี่สมัยผมเอ็ดเขาใช้สองคนต่อยกันเนาะอันนี้มีเสาค้ำอยู่ข้างหน้าแล้วสบาย
สบาย มันต้องใช้คนหลาย
ครับ วิธีการร่อนทรายนะครับ พอได้ทรายละเอียดปุ๊บก็เอามาเทไว้ในข้างหน้าตรงนี้ โอ้ทำง่ายมากง่ายมากแต่ว่า ผมขอลอง
ง่าย
เหมือนเล่นซักเกยอร์ พอเต็มถังปุ๊บแล้วก็ตักออกใช่ไหมครับ ตักทรายออก
ก็ตักออก
ร่อนไปร่อนมามันมี เศษอะไรบ้างในนี้
เศษ
เศษหินเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแล้วมันเหมือนกันกับร่อนทองไหม รู้จักไหมครับ ที่เขาร่อนทองกับร่อนจากทรายอยู่ครับ โอ้ ที่รวย ถ้าร่อนทอง
ให้เห็นทองกันด้วยเหรอ
เคยมีป่ะครับเคยมีว่าคนร่อนมันอยู่แล้วเห็นทอง
ไม่เห็นแล้ว
บ่ ผมก็เคยคิดจะได้ว่าในกล่องทรายกล่องหินมันต้องมีเศษทองแหละ
โอ้ยมียายกันรวย
<laughs> อันนี้เสี่ยอ๊อดไปไหนแล้วเนาะ
แต่ออสจะไหน
อันนี้ผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านแม่นะครับ บ้านแม่ของเสี่ยอ๊อดนะครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายคลิปที่นี่นะ มาถ่ายคลิปบรรยากาศที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้านใหม่เสร็จหรือยังถึงไหนแล้วนะครับ มี อะไรบ้าง อันนี้พอยังครับ
พอแล้ว
พอ
ง่าย ง่าย
แต่กว่าสิมีร้านใหญ่ๆแบบนี้ครับ ร้านค้า เจออะไรมาบ้างครับเนี่ยเขาถามหน่อยครับ
ก็ ปัญหาเนาะ ปัญหามันก็มีหลายๆอย่างก็คือเราเริ่มต้นด้วยการเป็นเด็กน้อย แล้วก็มามีชีวิตการแต่งงาน ชีวิตการแต่งงาน
ครับ
แม่เนี่ยแต่งงานตั้งแต่อายุ18 ปี
อ๋อครับ
พ่อน่ะคัดเลือกไม่ติดก็เลยมาแต่งงานกันเขาก็ได้21 ปีบริบูรณ์เนาะเขาก็ได้21
ครับ
ปี22มาแต่งงานกันพวกนี้ สิถามเล่าเรื่องไปถึงหอดวันคุณลางคนก็สิอยากสนใจเนาะอยากได้แบบเจ้าค่าดองหลายปานใดแต่สมัยตะกี้ ค่าดองนั้น6,500
อืมครับ
แต่ได้พอมาจัดงานแต่งแล้วได้เงิน8,000แล้วก็ไปลงทุนค้าขายอยู่1 ปี ก็มีเงินเก็บอยู่40,000พอทีนี้ก็ได้เงิน40,000ก็ไปดาวน์รถดาวน์รถก็มามีรถขี่
ครับ
แล้วก็ระยะส่งงวด4 ปีนั้น แล้วก็หาเงินได้ในระยะทางที่การเดินทาง4 ปี ก็ได้เพิ่มหลายอย่างก็คือลูกสองคน ระยะ4 ปีได้ลูกสองคน
ครับผม
<laughs> มีรถหนึ่งคัน แล้วก็มีเงินฝากในธนาคาร400,000
โอ้
แล้วหลังจากได้400,000แล้วมีเงิน400,000แล้วก็ไปเอารถใหญ่ไปซื้อรถหกล้อ ฮีโน่มาขี่เหมือนกับว่าเรามีรถเล็กแล้วเนาะอยากได้รถใหญ่พอมีรถใหญ่เราคงจะมีรายได้เยอะก็เลยคิดแบบนี้
ครับ
ก็เลยคุยกันกับแฟนแล้วไปซื้อมาขี่ ช่วงระยะที่มีหกล้อก็คือ ก็ขายไปส่ง ไอ้ขายไปเก็บไปขายไปเก็บไปช่วงระยะที่เก็บไป4 ปี พอผ่านไปอีก4 ปี ก็มีเงินทำบ้านหลังนั้นก็หมดไป400,000แล้วก็ไปซื้อดินอีก75
อืม
ไร่
ว้าว75ไร่เลยนะทุกคน
ค่ะมีดิน 75 ไร่ครั้งเดียวเลยนะซื้อน่ะ75 ไร่เลย แล้วก็มีดินบ้านอีก ไอ้สามสี่แปลงภายใน
อืม
ได้ทุกปีปีละแปลงปีละแปลงแต่ไม่ใหญ่แต่ไม่มีราคาแต่ก็มีนะแต่ก็ได้
ครับ
ได้ทีละขั้นตอนเดี๋ยวนี้แม่ก็อายุ50เดี๋ยวนี้ก็พูดถึงเป็นรายได้เนาะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี จะคุยกันเรื่องหลักหมื่นมันก็ได้อยู่แต่หลักล้านน่ะไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีไม่เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ
มี หลังบ้านเขาจะบอก
ก็
ว่ามีขาย
แม่เพื่อนก็เล่าประวัตินะกว่าจะมีร้านค้าขายส่งทุกวันนี้นะร้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เริ่มต้นจาก
เบื้องหลังบ้าน
เงิน 8,000 นะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวลำบากไปด้วยกันกับ สามีนะครับของแม่
นอนกลางดินกินกลางทรายไม่มีที่นอน
คือ มีอะไรก็สู้ไปด้วยกัน ไม่ได้ทอดทิ้งกันเลย ไม่เคยแบบ อะไรกันเลยคือก้าวไปด้วยกัน มีอะไรก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะจนมีถึงทุกวันนี้นะฮะ
จริง ไม่
ก็
ชีวิตไม่เคยถอย มีแต่เคยแบบเรื่อยๆแล้วก็เติมเต็มให้กันไปเรื่อยๆมีความสุขไปเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าชีวิตคนเราเนาะ
ใช่ครับ อืม ครับ
มีการผิดข้องหมองใจกันไหมก็มีบ้างผัวเมียก็มีบ้างเล็กน้อยแต่อย่านานถ้าผิดเช้าก็ดีเย็นไปเลยก็มันเสียเวลา
ครับ ครับ
ถ้าเราไปงอแงนาน
ใครไม่อยาก
มันก็เสียเวลาเฉย
ไม่ มีใครอยากเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ไม่มีใครอยากเริ่มต้นใหม่ตลอด
ๆใช่ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะก็หันหน้าเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วปรับความเข้าใจกันแล้วก้าวไปด้วยกันนะฮะสักวันมันจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ นี่คือเป็น
ทุกอย่างก็ทุกอย่างจะก้าวไปก็ด้วยความรักทุกอย่างเลยแม้แต่ทำงานเป็นเจ้าเป็นลูกเป็นเจ้าไอ้เรื่องน้องกับเฒ่าแก่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นลูกน้องกับเฒ่าแก่ก็ยัง เป็นลูกน้องกับเฒ่าแก่ก็ยังมีความรักให้กันแต่ถ้าไม่มีความรักให้กันมีแต่เงินกับเงินเนี่ยอยู่ไม่ได้จะบอก คนเราอยู่ด้วยกันทุกอย่างทุกขณะก้าวเนี่ยต้องมีความรักเท่านั้นที่มานำหน้าความรักความอบอุ่นเท่านั้นที่เราจะอยู่ด้วยกัน
กำลังใจ
ไม่ใช่ความสวยไม่ใช่เงินเงินนี้เป็นตัวเดินเฉยๆไม่เกี่ยว
ครับ
เป็นกำลังใจมากกว่าเป็นความรักที่ความอบอุ่นที่มอบให้กันแม้แต่น้อยนิด แต่มันมากที่เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราพูดวิธีเราทำหรือว่าทำอะไรทีละอย่าง มันเป็นความรักที่เราให้กันเต็มๆมันประเมินไม่ได้มันไม่ใช่เงินมันไม่ใช่เงิน
ครับ อืมครับ
แต่ถ้าเอาเงินนำหน้านี่ไม่ได้ไม่รอด เดี๋ยวเขาก็ไปเลือกว่าคนโน้นให้เยอะคนนี้ให้เยอะนะเราก็ต้องภูมิใจในตัวที่เรา ภูมิใจในเราในตัวเรา
ครับ
ที่เราเปลี่ยนให้ได้
อันนี้คือเยี่ยงอย่างเลยนะครับเนาะโอ้มีร้านใหญ่มากนะฮะร้านค้าขายส่งนะครับเนี่ยเป็นอุปกรณ์ พลาสติกนะฮะเครื่องครัว
ขายมาตั้งแต่อายุ18 ปีเอานับดูตอนนี้
นะฮะ ก็น่าจะ
65ตั้งแต่อายุ
30 ปี
ตั้งแต่ <laughs> ก็
ใช่ไหมครับ โอ
30 ปีแล้ว
้ นะฮะมีทุกอย่างทุกวันนี้สบาย
เขาเห็นแต่แสดงว่าเขาเอาไปแล้ว
ทุกวันนี้สบายไม่มีหนี้ไม่มีสินนะครับ
เอาเนี้ยกระถือ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับสำหรับแชร์ข้อมูลดีๆนะครับผมนะฮะก็
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับใครหลายๆคนนะครับ นะรวมถึงผมด้วยนะฮะไม่มองข้ามตัวเองนะครับ นะฮะสักวันหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ดีกว่านี้นะครับ วันนี้ยังดีไม่พอต้องทำให้ดีมากกว่านี้นะครับวันนี้ผมก็อยู่บ้านตรงข้าม ก็อยู่กับเสี่ยอ๊อดนะฮะนี่คือบ้านแม่ของเสี่ยอ๊อดที่กำลัง ต่อเติมสร้างอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย